สวัสดีค่ะ อีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะ เดือนสิงหาจะเป็นคอนเสิร์ตของนนท์ธนนท์แล้วคอนเสิร์ตของเขา <laughs> กับค่ายใหม่คือ Love Is เดี๋ยวยังไงเซียนอยากจะมา react เพลงของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ทำมาหลายทีแล้วแหละ <laughs> ท่าทางจะเริ่มติดใจ แต่ว่าเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลด้วย Song of the Year ใครๆก็น่าจะรู้จักนะคะ <laughs> นั่นก็คือเพลงพิง เพลงประกอบละครเรื่องกระเช้าสีดา ภาคสองนะอ๋อคือเขาบอกว่ามันยากกว่าตรงที่ว่าจะทำยังไงให้คนดูอ่ะเข้าใจว่าเพลงนี้ มันมาตั้งแต่ต้นแล้ว มันมา มัน มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ตั้งนานแล้ว ซึ่งทั้งที่จริงคือมันไม่ใช่ไง มันเพิ่งมาเป็นภาคสองนี่เอง เพิ่งมามีเพลงนี้ภาคสอง แต่นนท์เขาบอกว่ามันจากความรู้สึกอะความรู้สึกของของคนที่เอ่อจะต้องร้องเพลงนี้ แล้วเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ดังมากอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย นนท์ก็เลยยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ แต่ไม่ค่ะ นนท์ทำได้ดีมาก ซึ่งตอนนี้ยอดวิวไปถึง แปดสิบเอ็ด ล้านแล้ว <laughs> แต่ว่าเซียนจะไม่ได้ดู เอ่อ เอ็ม วี ของเขานะ เออ แต่ว่าเซียนจะมาดู เอ่อ แนวคอนเสิร์ตเหมือนเดิม <laughs> ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่า เออ นนท์เป็นแบบไหนเวลาไปออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เอามาลง <laughs> โอเค เดี๋ยวไงเราไปดู เอ่อ ไลฟ์คอนเสิร์ตของนนท์กันดูค่ะ อืม เอาจริงๆนะ คือเสื้อมันธรรมดามากอะ แบบแค่เสื้อ เสื้อ เสื้อเชิ้ตกับกางเกงอะ แต่แบบ คน คนมันน่ารักอะ ใส่อะไรก็น่ารัก
ปล่อยฉันได้ฉันน้ำตาให้เธอ ปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม ให้รู้ว่านั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลองมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ
ร้องแบบดีเวอร์อะ
ไม่ไป เธอเป็นของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อย่าให้เธอลองรัก คือครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอรักฉันเมื่อเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่า ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ขอบคุณค่ะ ช
เป็นเพียงครั้งแรกกับเธอของฉัน
อบมาก
แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ
ร้องสดเพราะกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า คือคนบ้าอะไรร้องสดเพราะกว่า
เมื่อเธอต้องการ คงไม่แปล ถ้าคนของเขา
จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง ลองรักด้วยหัวใจ รักฉันเมื่อเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่า ไม่มีวันทำเธอเสียใจ เยี่ยมเหมือนกันค่ะ เยี่ยม เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ โอ้ย เนี่ยบอกแล้วร้องสดอะคือมันจะมีแบบ
รู้ไว้ว่า
อิสระ
ที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
โอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จบไปแล้วค่ะ ก็บอกแล้วค่ะว่าร้องจริงเพราะกว่า เชื่อไหม บอกแล้วว่าร้องจริงเพราะกว่า ร้องสดแบบเพราะมาก เป็นคนอะไรไม่รู้ที่ร้องสดแล้วเพราะขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยเราชอบลูกเล่นของเขาอ่ะ เออเคยบอกทุกครั้งทุกคลิปที่ร้องที่เอ่อ react เพลงของนนทนนท์จะบอกอยู่เสมอว่านนท์เป็นคนแบบว่าร้องดีมาก ร้องสดเพราะมาก อืมและชอบความที่แบบว่าไลฟ์แบบไลฟ์แบบคอนเสิร์ตแบบนี้แล้วคือแบบนนท์จะใส่ลูกเล่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นตอนตอนสุดท้ายคือแบบ อ่ะ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นได้หรือเปล่า แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู react นี้ ยังไงถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเซียนหน่อย ถ้าอยากให้เซียนทำคลิปอะไรก็ใต้คอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวเซียนจะติดตามแล้วก็ไปดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย เดี๋ยวยังไงก็ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย